วิทยาลัยเทคนิคพิบูลมังสาหาร ได้ทำการเปิดการเรียนการสอน 9 แผนกวิชา ประกอบด้วย แผนกวิชาช่างยนต์ แผนกวิชาช่างกลโรงงาน แผนกวิชาช่างเชื่อมโลหะ แผนกวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง แผนกวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ แผนกวิชาช่างเทคนิคคอมพิวเตอร์ แผนกวิชาโยธา แผนกวิชาการบัญชี และแผนกวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล วิทยาลัยเทคนิคพิบูลมังสาหาร มีบุคลากรที่มีคุณภาพ มีความรู้ ความสามารถ ในการจัดการเรียนการสอนจำนวนมาก กว่า 100 ชีวิต โดยมีว่าที่ร้อยโทจิรายุทธ จิราวัลย์ เป็นผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคพิบูลมังสาหาร และรองผู้อำนวยการทั้ง 4 ฝ่าย วิทยาลัยเทคนิคพิบูลมังสาหาร ทำการเปิดการเรียนการสอน 2 หลักสูตร ได้แก่ หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ จำนวน 9 แผนกวิชา 11 สาขางาน หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง จำนวน 9 แผนกวิชา 10 สาขางาน และรูปแบบการจัดการเรียนการสอนระบบทวิภาคี มีการจัดการเรียนการสอนภายในวิทยาลัย 1 ปีการศึกษา และออกฝึกประสบการณ์วิชาชีพภายในสถานประกอบการอีก 1 ปีการศึกษา มีสถานประกอบการร่วมลงนามให้ความร่วมมือจำนวน 16 สถานประกอบการ ประโยชน์ที่นักเรียนนักศึกษาระบบทวิภาคีได้รับ คือ การฝึกอาชีพที่ตรงตามสาขางาน ได้ฝึกปฏิบัติงานจริง พร้อมทั้งได้รับค่าตอบแทน และความช่วยเหลืออื่น ๆ ในด้านการศึกษาจากสถานประกอบการ อีกทั้งยังได้รับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง และได้รับประกาศนียบัตรฝึกอาชีพ ที่สถานประกอบการลงนามร่วมกับสถานศึกษา เพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนนักศึกษาที่ฝึกงานจบแล้ว สามารถทำงานต่อที่สถานประกอบการได้ ผู้ปกครองมีความพึงพอใจ และมีการสนับสนุนให้นักเรียนนักศึกษา ได้เรียนในระบบทวิภาคี 100%